ตัวเราเองก็ไม่ค่อยชอบการผ่าตัดเท่าไหร่กลัวนะครับ ก็เลยคิดว่าที่เนี้ย สามารถ ทำจมูกได้โดยไม่ต้องผ่าตัดก็ก็อยากจะมานะครับครับครับสวัสดีครับ ชื่อเล่นะครับ วันนี้ จะมาที่อ่อนนุชนะครับอ่อนนุชสิบเอกมาที่คลินิกหมอปูนะครับ จะมาร้อยไหมจมูก นะฮะก็ก็อยากจะหล่อบ้างนะฮะก็ เห็นว่า ตัวเราเองก็ไม่ค่อยชอบการผ่าตัดเท่าไหร่กลัวนะครับ ก็เลยคิดว่าที่เนี้ย สามารถ ทำจมูกได้โดยไม่ต้องผ่าตัดก็ก็อยากจะมาหลังจากนั้นร้อยไหมจมูกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะหน้าอย่างนี้นะครับ จะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่านี่นะครับพี่เล่นะครับที่ร้อยไหมจมูกหลังทำนะครับ ก็ได้ดูแว่นแล้วชอบชอบนะครับ ว่ามันมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป <laughs> ไม่คิดว่า คุณหมอเขาจะทำได้ชอบครับชอบครับ ก็พูดคล่องแล้วครับ ไม่ไม่มีความเจ็บปวดเลยนะครับครับ ก็เชิญชวนนะครับนะครับจะผู้ชายก็ทำได้นะครับ ร้อยไหมจมูกโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับ กลัวการผ่าตัดแล้ว ไม่เจ็บนะครับ ที่นี่ครับคลินิกหมอปูครับ